สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมที่ดินอีกหนึ่งพิกัดของเรานะคะ หลุดจองมาสองแปลงนะคะ แปลงที่ สิบเอ็ด และแปลงที่ สิบสอง นะคะ พิกัดนะคะคลอง สิบห้า ค่ะตำบลบึงสารนะคะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนยสามศูนย์สองสองนะคะ เส้นทางหลวงชนบทนะคะกมที่สองมาเห็นหมุดนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ มาจากเส้นรังสิตนครนายกนะคะ เข้ามานะคะ ท่านจะมาเจอจุดเช็คอินร้านกาแฟมองเธอคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะขับมาเจอตรงมุมนี้ท่านก็จะเจอวัดธรรมสโรจน์นะคะ ตรงมาเรื่อยๆนะคะ ท่านก็จะมาเจอกิโลเมตรที่สองนยสามศูนย์สองสองนะคะ แล้วท่านจะเจอแปลงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวก็ค่ะเนี่ยเจอแปลงนี้เลยนะคะ แปลงที่ สิบเอ็ด นะคะ ห้าร้อยสี่สิบ ตารางวานะคะเนี่ยค่ะเริ่มจากหมุดนี้จนไปถึงด้านหลังเลยนะคะ ด้านหลังเรามีบ่อกักเก็บน้ำให้นะคะ ห้าร้อยสี่สิบ ตารางวาตารางวาละ เจ็ดพัน บาทนะคะ ออกได้สองเส้นทางค่ะ มาทางเส้นรังสิตนครนายกแค่ สอง กิโลนะคะ ส่วนตรงไปนี้ก็คือไปยังเส้นลำลูกกานะคะ เข้าออกได้สองเส้นทางนะคะ เนี่ยค่ะ แปลงที่ สิบเอ็ด นะคะ ห้าร้อยสี่สิบ ตารางวานะคะ สถานที่ใกล้เคียงอะค่ะ ท่านก็จะมาเจอจุดเช็คอินร้านกาแฟมองเธอคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะ มาเจอวัดธรรมสารโรจน์นะคะ แล้วก็จะอยู่ใกล้กับดูคลองคาเฟ่นะคะแอนด์รีสอร์ทนะคะ อยู่ใกล้กับมสวองครักษ์นะคะ นครนายกนะคะ แล้วก็จะอยู่ใกล้กับศูนย์ การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ ตรงนี้นะคะสถานที่ใกล้เคียงค่ะแลนด์มาร์คตรงนี้ค่ะเหมาะสำหรับที่ทำธุรกิจสร้างบ้านพร้อมทำธุรกิจนะคะสำหรับแปลงที่ สิบเอ็ด ที่หลุดจองมาจะถึงสิ้นสุดหมุดตรงนี้จะไปถึงด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเปิ้ลรีวิวแปลงที่ สิบสอง ต่อเลยนะคะ หลุดจองมาสองแปลงนะคะ คือแปลงที่ สิบเอ็ด กับแปลงที่ สิบสอง นะคะ แปลงที่ สิบสอง นี่คือ สามร้อยห้าสิบห้า ตารางวานะคะเนี่ยค่ะเหมาะสร้างบ้านที่อยู่อาศัยบ้านพักผ่อนหย่อนใจนะคะ แล้วก็มาทำธุรกิจได้ค่ะ เพราะว่าเส้นตรงนี้ค่ะ มีแต่การทำธุรกิจทั้งนั้นเลยค่ะ สังเกตอย่างร้านกาแฟเธอคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะ หรือจะเป็นร้านดูคลองอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำเป็นร้านกาแฟแล้วก็ทำเป็นจุดเช็คอินสำหรับถ่ายรูปนะคะสำหรับการมาท่องเที่ยวค่ะสำหรับที่ตรงนี้เหมาะมากเลยนะคะ หลุดจองมาแค่สองแปลงนะคะนี่ค่ะหมุดสิ้นสุดของแปลงที่ สิบสอง นะคะ บี สิบสอง บี สิบเอ็ด นะคะ ตรงนี้คือจุดสิ้นสุดของ บี สิบสอง นะคะ จะไปถึงด้านหลังโน้นเลยนะคะ ที่จะมีหมุดอยู่ด้านหลังนะคะ สามร้อยห้าสิบห้า ตารางวานะคะ จากทางนี้ก็จะมาจากเส้นรังสิตนครนายกเพียง สอง กิโลเมตรนะคะ เข้ามานะคะ ก็จะมาเจอว่าธรรมสารโรจน์ก่อนนะคะ ถึงจะมาเจออย่างที่ดินของเรานะคะนะคะ สนใจรีบทักขึ้นมาเลยนะคะ เพจขายที่ดินนะคะ Facebook นะคะ เปิ้ลนักขนันนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า นะคะ YouTube นะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ เนี่ยค่ะ ติดถนนลาดยางดำเลยนะคะ หลุดจองมาสองแปลงค่ะ บี สิบเอ็ด และ บี สิบสอง ค่ะ รีบทักมาหาเปิ้ลได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ